นั่นค่ะงามค่ะพี่น้องเอ้ยดอกไม้เพิ่นเปลี่ยนสีตะกี้เพิ่นเป็นสีเขียวเด้ เป็นสีเขียวบัดเพิ่นก็เปลี่ยนมาเป็นสีส้มบัดนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีแดง นั่นมองงันมาซื้อกับข้าวพี่น้อง บ้านเพิ่นอยู่สูงๆมันคือดอกจานบ้านเฮาไว้พี่น้องเอ้ยงามค่ะงามแน่เบิ่งแน่ สวยเนาะยายเนาะ นั่นงามถ้าถ่ายทางนั้นบ่เห็นพี่น้องอุ้ยอยากให้พี่น้องเห็นค่ะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา สวัสดีค่ะมื้อนี้มาบ้านหมู่พี่น้อง หมู่เพิ่นว่าเอาห้ำมาให้แหน่เพิ่นว่าก็เลยเอาห้ำมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเห็นดอกไม้งามงามพี่น้อง นี่ละบ้านเพิ่นอยู่เมืองนอกไปไสบ่ได้ดอกค่ะมีแต่ตึก คันไปก็คือเข้าป่าเลยค่ะ <laughs> ดอกไม้บ้านเพิ่นสวยสวยค่ะ สวยมากค่ะ เห็นบ่คุณน่ะ สวยค่ะพี่น้อง นั่นค่ะงามค่ะพี่น้องเอ้ยดอกไม้เพิ่นเปลี่ยนสีตะกี้เพิ่นเป็นสีเขียวเด้ เป็นสีเขียวบัดเพิ่นก็เปลี่ยนมาเป็นสีส้มบัดนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีแดง นั่นมองงันมาซื้อกับข้าวพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาบ้านเพื่อนดูดอกไม้สวยจังเลย อยู่ตึกสุดท้ายนู่น ดูค่ะ ตรงนั้นเป็นอีก้าเอตันตรง
ไม่ใช่ดอกไม้นะต้นไม้กำลัง
ต้นไม้ค่ะ <laughs> ดอกไม้ด้วยค่ะ ดอกไม้ก็สวยค่ะ ตรงนั้นเป็นที่ซื้อของ
ต้นไม้กำลังจะเข้าหน้า
กำลังจะเข้าหน้าหนาวเนาะ
อ๋อ
นั่นคุณยาย
มันเปลี่ยนสี
คุณยายยังสวยอยู่นะคะ คุณยาย
เปลี่ยนสีไง
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาบ้านหมู่พี่น้อง หมู่เพิ่นว่าเอาห้ำมาให้แหน่เพิ่นว่าก็เลยเอาห้ำมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเห็นดอกไม้งามงามพี่น้อง นี่ละบ้านเพิ่นอยู่เมืองนอกไปไสบ่ได้ดอกค่ะมีแต่ตึก คันไปก็คือเข้าป่าเลยค่ะ <laughs> ดอกไม้บ้านเพิ่นสวยสวยค่ะ สวยมากค่ะ เห็นบ่คุณน่ะ สวยค่ะพี่น้อง พี่น้อง นี่ค่ะ มากินกับข้าวมากินอาหารบ้านหมู่ นี่อาหารอย่างอร่อยต้มอะไรคะคุณยาย
ต้มเปรตไก่แก่
ต้มเปรตไก่แก่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
ต้มยำ
อันนี้อะไรคะคุณยาย
เนื้อเอ็น
ต้มยำเนื้อเอ็นเนาะ
อืม ยำรวมมิตร
อันนี้ยำค่ะยำรวมมิตร อันนี้อะไรคะคุณยาย
ผัดเผ็ด กุ้งปลาหมึก
ผัดเผ็ดหรือผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดกุ้งปลาหมึก
โอ้ยแซ่บเวอร์
มีแต่แนวเป็นตะกินพี่น้องเอ้ยอาหารไทยเด้แต่ว่าค่อยเป็นลาว
แซ่บเวอร์
นั่นคุณยายเป็นคนทำ
ไม่ใช่หรอก
แซ่บเวอร์สวยจังเล
<laughs> เจ้าของบ้านทำ
ย